มีนกยูงด้วยนะคะ เชื่องมากเลย นี่นะคะ ตัวนี้เชื่องมากเลย ก็จะเงียบหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แก่งส้มแมวนะคะ เข้ามาลึกมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้จะเป็นนกยูงตัวนี้จะเชื่องมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่า มันจะไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะคะช่วงนี้ฝนก็จะตกแล้วก็น้ำมันก็จะแรงนะคะ มันก็เลยดูเงียบๆนะคะมีรถแค่2คันนะคะที่มา รวมทั้งรถของพี่อ้อมด้วยนะคะ เงียบมากค่ะ มีแต่นกเฝ้านะคะนี่นกยูงสวยมาก เชื่องด้วยนะคะ ข้างล่างก็จะแบบน้ำแรงมากนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ น้ำแรงมาก น่าจะเป็นน้ำป่านะ เพราะช่วงนี้ฝนมันจะตกเยอะ ไม่มีคนเลยนะคะ เงียบมากอะแล้วก็เข้ามาลึกมากเลยนะคะ นกยูงสวย สวยมากนะคะ แล้วก็เขาก็จะเชื่องนะคะ เงียบมากร้านค้าก็ไม่มีคนนะคะ มันมีแต่นกยูงนะคะ เฝ้ากันเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ มีรถอยู่2คันเองที่มา เงียบและก็น่ากลัวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่เลย เงียบมาก โอ้โหน้ำแรงมากนะคะ เสียงน้ำแรงมาก เขาจะเขียนผู้ปกครองโปรดดูแลลูกบุตรหลานนะคะ อย่าให้ลงเล่นน้ำลำพังนะคะ กุญแจอยู่นี่ อ๋อฝั่งนู้นมีคน อ๋อนู่นไงฝั่งนู้นมีคนเยอะ โอ้น้ำแรงมากเลยค่ะ เสียงน้ำน่ากลัวนะคะ ลูกชายอยู่ข้างล่าง โอ้ น้ำไหลแรงมาก นี่นะคะ เราจะดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ กลับกล้องได้ไหมเนี่ย ทำไมกลับกล้องไม่ได้ ทางก็จะมีแต่โขดหินนะคะ เดินก็ต้องระวัง ช่วงนี้หน้าฝนอาจจะไม่ค่อยมีใครเที่ยวนะคะ เพราะน้ำป่ามันไหลนะคะ
เข้าเลยนะ
ฮะ โหน้ำแรงอ่ะ ฮะ มีต้นเฟิร์นอะไรขึ้นด้วยนะคะ สวยมากเลยอะ ถึงน้ำจะแรงแต่ว่ามันยังมีความสวยงามของป่านะคะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ สวยมากเลยอะ สวยจนบอกไม่ถูกเลย นี่จะเป็นด้านบนนะคะ ที่จอดรถ ไปทางนู้น
อะไรมา
สวยเนาะ ที่ถ้ามาตอน ที่น้ำไม่เป็นอย่างนี้น่าจะสวยนะนิว เดี๋ยวเราจะเดินทางนู้นกันนะคะ น้ำแรงมากอะ แต่เราก็ต้องออกจากตรงนี้ก่อนจะมืดนะคะ เพราะว่ามันเข้ามาลึกมากเลย อากาศเย็นด้วย ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ สวยเนอะตรงนี้นิว สวยมากเลยอะ ตรงนู้นไปไม่ได้เนอะ ใช่ปะ โอ้สวยงามมากเลยอะ
นี่ต้องเดินข้างบนนะ
ฮะ
ต้องไปข้างบน
ไปข้างบนเหรอ จะขึ้นไปด้านบนนะคะ มีทางเดินเหรอข้างบน ทางเดินก็จะชันหน่อยนะคะ
มองเลย
เราก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาลึกขนาดนี้ค่ะ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ อากาศข้างในมันเย็น ต้นไม้เยอะมาก เหนื่อย ต้นอะไรไม่รู้สวยนะนิว ไอใบหยิกๆเนี่ย
เอาจ้า
ไม่ใช่ต้องมีต้นอะไรสักอย่าง เงียบมาก ไปได้หรอ อู้สวยมากเลย ไปได้เลยนิว อุ้ย เนี่ยทางนี้ไปได้นี่ไง ทางนู้นเหรอ ก้อนหินทิ่มไอ้นี่ละ ทะลุรองเท้าละ พิพิธภัณฑ์ เหนื่อยค่ะ ไม่มีคนอยู่ นี่ต้นอะไรนะ มะค่าแต้ มะค่าแต้เนี่ย
เนี่ยคือ
เนี่ยต้นนี้ปะ
มะขามโม
นี่มะค่าโม เงียบจัง ไม่มีคนอยู่เลย ฮะ มีห้องน้ำเหรอ ไปสิ เขาจะเขียน ชื่อต้นไม้ไว้นะคะ อู้เงียบมากเลยอ่ะ นี่จะเป็นที่นั่งเล่นค่ะ ร้านค้าป่าไม้ เป็นอะไรที่สมบูรณ์มากนะคะเพราะมีต้นมอต้นอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีคนเลยอะ เงียบมากเดี๋ยวเราก็จะรีบออกนะคะเดี๋ยวมืด ดึกมากเดี๋ยวมัน ทางมันจะเปลี่ยวไม่มีไฟด้วยนะคะ เขาจะเขียนชื่อต้นไม้ไว้เยอะแยะเลย ต้นนี้นะคะ เป็นป่าที่สมบูรณ์มากอ่ะ พี่อ้อมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะ แต่เห็นใน TikTok เขาโพสต์กันนะ สวยมากเลย ลูกชายไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดินไปไกลยันไหนละของนู้นมีคนนะ น่าจะเป็นรถคันเมื่อกี้แหละ ลูกชายไปหาห้องน้ำนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นรถคันเมื่อกี้ที่จอดคู่กับพี่อ้อมแหละ พาลูกเข้ามาเที่ยวค่ะ ที่นั่งเล่น นี่นะคะ แก่งส้มแมวนะคะ สวยมาก ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าฝนน่าจะสวย น้ำน่าจะใสสะอาด สวยมากสวยงามมากนะคะ ต้นไม้เขาเยอะมากเลยไปดูลูกชายก่อน เดินไปยันไหนละ เข้ามาลึกมากเลย ตรงนู้นห้องน้ำนะคะ เยี่ยมมาก เดินไปดูตรงนี้นะคะ เขาจะมีเขียนไว้บนหินนะคะ โอ้เถาวัลย์ เป็นป่าที่สมบูรณ์มากอ่ะ ดูเถาวัลย์เนี่ย โอ้เถาวัลย์ เดี๋ยวไปดูตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับละ ไว้จะมาใหม่นะคะ แต่ต้องไม่ใช่ช่วงหน้าฝนน้ำมันก็จะสะอาดหน่อย นี่เขาก็จะเขียนไว้นะคะ ส้มแมว มีชื่อเรียกทั่วไป โอ้ ก็จะเขียนประวัติอะไรไว้นะคะ ตรงนี้ ประวัติต้นไม้นะน่าจะเป็นต้นไม้ต้นส้มแมวเหรอเนี่ย นี่ไงเป็นต้นไม้ค่ะ ต้นส้มแมวนะ แก่งนี้ก็จะมีประวัติมาจากต้นไม้นะคะ ต้นส้มแมวนะคะ รถคันนั้นกลับแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยวไม่มีคนเลย โอ้ฝั่งหนูก็ยังเดินไปได้อีกนะคะ อุ่น อ๋อตรงนี้มันมีดินด้วยนิ้ว
นะตรงนี้สวย
ฮะ เออตรงนี้สวยอ่ะ
น่านะใช่ป่ะ
เห็นแล้ว
จะไม่ท่าไหนทำไง
สวยอ่ะอะไร
ไม่ท่าไหนทำไง
ไปได้ที่ไหนล่ะไอ้บ้องอยู่ได้แค่ฝั่งนี้แหละ
แล้วตรงนู้นนะ
โอ้ยเดินไปไกลเกินไปแล้ว
อ๋อนะ กูน่าสวยนะดูดิเป็นชั้นเลย
นี่ไปถ่ายข้างล่างนี่ไงเดินไปตรงนู้นไกลเกิน
ไม่เห็น
ไว้วันอื่นค่อยมาใหม่
ไม่เห็น
เขากลับกันแล้วเดี๋ยวคันนู้นกลับแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยวนิ้ว ไปดูตรงนู้นสิ ก่อนเมื่อกี้เขามาเล่นตรงนี้หรอ
อ่า ไปไม่ได้ไม่เห็น
ไปไม่ได้หรอกสุดแค่ตรงนี้แล้ว
อ๋อตรงนู้น
เนี่ยยืนมุมนั้นก็ถ่ายเห็น แต่น้ำแรงเนาะ
ตรงนู้นน่ะน้ำกำลังสวย ใช่ปะ
สวยหรือแรง
เป็นชั้นเลยเหรอ
เห็นแล้ว อ้อมสวยหรือน้ำแรง
แล้วตรงนั้นก็เป็นชั้น
เออ
ตรงนู้นเดินไปได้ป่ะ
ไกลนะ มีคนมากางเต็นท์ด้วยเหรอ
มี
ไหนอะ
ได้ว่าเขางดกลางเลย
อ๋อเหรอน้ำป่าเหรอ
เออ
ไปพอแล้วแค่นี้แหละ
นี่
โว้สวยมากเลย ตรงนี้สวยเนาะ ฝั่งนู้นจะมีน้ำเป็นชั้นๆค่ะ ไปเราก็จะเดินกลับละ ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ตรงแก่งน้ำนะคะแก่งส้มแมวนะคะ นะคะสวยงามมากเลยเดี๋ยวพี่อ้อมจะรีบกลับแล้ว เดี๋ยวมันจะดึกนะคะ ไม่มีรถเข้ามาเลย เกี่ยวมากเลย ปิดคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายฝากกด ไลค์กดติดตามให้พี่อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ